ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ส่งสัญญาณเตือน แล้วก็แสดงความเป็นห่วงเรื่องหนี้ครัวเรือน มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเพียงแค่เตือนแค่นั้นปัญหาที่มีอยู่ก็จะไม่สามารถหมดไปได้ และเราก็เห็นว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนนี้กลับรุนแรงมากขึ้นอีก จากข้อมูลล่าสุดนะครับ เราพบว่าหนี้ภาคครัวเรือนอาจจะได้ปรับลดลงบ้าง ถ้าดูในภาพใหญ่ในระดับมหภาค ในสิ้นปี 2558 เนี่ยระดับหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ 81.2% ของ GDP สิ้นปี 2559 ลดลงมาอยู่ที่ระดับ 79.9% ของ GDP ถึงแม้ว่าหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเนี่ยประมาณ 20% ของ GDP นะครับเป็นหนี้ที่กู้ไปเพื่อประกอบธุรกิจ ถ้าเราหักส่วน 20% นี้ออกจากประมาณ 80% เนี่ยก็ยังพบว่าหนี้ครัวเรือนที่ใช้เพื่อไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ยยังอยู่ในระดับสูง มีหลายประเด็นที่น่ากังวลใจนะครับ ทางสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วย อึ๊งภากรณ์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ร่วมทำการศึกษาที่เรียกว่าเป็น Big Data Analytics กับบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ เราพบข้อสรุปที่สำคัญ ว่าคนไทยเป็นหนี้เร็วขึ้นมาก เป็นหนี้นาน และมีหนี้มูลค่ามากขึ้นมากในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมา คนไทยเริ่มเป็นหนี้เร็วขึ้น และเป็นหนี้เสียตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง จากถังข้อมูลของบริษัทข้อมูลเครดิต พบว่าครึ่งหนึ่งของคนช่วงอายุประมาณ 30 มีหนี้ และส่วนใหญ่เป็นหนี้สินเชื่อผู้อุปโภคบริโภคหรือ personal loans และหรือหนี้บัตรเครดิต และถ้าดูคนไทยที่มีหนี้เสียหรือมีหนี้ค้างชำระมากกว่า 90 วัน จะน่าตกใจนะครับ ที่พบว่าลูกหนี้ที่อยู่ในช่วงอายุ 29 ปี ซึ่งเป็นกลุ่มคนวัยทำงาน อยู่ในช่วงของการวางรากฐานที่สำคัญให้กับครอบครัวเนี่ยคนที่มีหนี้ในช่วงอายุ 29 ปี เป็นลูกหนี้ค้างชำระเกิน 90 วัน มากถึง 1 ใน 5 ซึ่งตัวเลขนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าฐานข้อมูลของ NCB เนี่ยยังไม่นับรวมหนี้นอกระบบ ไม่นับรวมหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ ไม่นับรวมหนี้กองทุนเพื่อกู้ยืมเพื่อการศึกษา ซึ่งก็มีอัตราการผิดนัดชำระหนี้มากเช่นกัน ถ้ารวมตัวเลขเหล่านั้นเข้ามาแล้วเนี่ยผมคิดว่าปัญหานี้ยิ่งน่าเป็นห่วงมากขึ้น ประเด็นที่ 2 ที่ได้เรียนไว้จากการศึกษาของเรา เราพบว่าคนไทยเป็นหนี้นานนะครับ ปริมาณหนี้ต่อหัวเนี่ยเร่งขึ้นเร็วสำหรับคนในช่วงอายุประมาณปลายๆ 20 เข้า 30 นะครับ แล้วก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงระดับสูงสุดของการเป็นหนี้ของเขาเนี่ยตลอดอายุการทำงาน ที่สำคัญคือระดับหนี้ไม่ได้ลดลงแม้ว่าจะเข้าสู่วัยใกล้เกษียณ ครับอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความมั่นคงในระยะยาวของคนไทยนะครับและเราก็จะเข้าสู่สังคมที่เป็นสังคมชราภาพมากขึ้น เราหวังว่าเมื่อคนไทยมีอายุนานขึ้นใกล้เกษียณมากขึ้นต้องใช้เงินออมจากที่เก็บออมไว้ แต่สถานการณ์ที่บอกว่าคนไทยเป็นหนี้นานเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้เราสบายใจนะครับว่าคนไทยแต่ละคนจะสามารถเตรียมพร้อมมีเงินออมสำหรับการเข้าสู่วัยใกล้เกษียณได้ ประเด็นที่ 3 ก็คือคนไทยมีหนี้มูลค่ามากขึ้น จากการศึกษาข้อมูลของบริษัทข้อมูลเครดิตเราพบว่าค่ากลางหรือมีเดียนของหนี้ต่อหัวนะครับ ในปี 2553 เนี่ยหรือเมื่อ 7 ปีที่แล้ว อยู่มีค่ากลางหนี้ต่อหัวอยู่ที่ 70,000 บาทณสิ้นปีที่แล้วสิ้นปี 2559 เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 150,000 บาทคือเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวนะครับ คนที่มีหนี้ในระบบอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าข้อมูลที่เราเอามาใช้เนี่ยเป็นแค่ข้อมูลของเครดิตบูโรซึ่งรวมเฉพาะสถาบันการเงินที่อยู่ในระบบเท่านั้น เราพบว่า16%ของคนที่มีหนี้หรือประมาณ3ล้านคนเนี่ย มีหนี้ที่มีสถานะค้างชำระเกินกว่า90วัน นะครับซึ่งหมายถึงคน3ล้านคนเหล่านี้เนี่ยเป็นหนี้เสีย ครับที่ต้องพะวักพะวนถูกเจ้าหนี้ติดตามทวงถามหรืออยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย อาการเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการขาดวินัยทางการเงินและทักษะการขาดทักษะในการบริหารจัดการเงินนะครับ รวมทั้งสะท้อนให้เห็นถึงการที่คนจำนวนไม่น้อยติดอยู่ในวงจรหนี้ ซึ่งเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องร่วมกันแก้ไข เพราะเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการเป็นหนี้โดยเฉพาะหนี้เพื่อการบริโภค ที่ไม่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตนั้น ยากที่เศรษฐกิจของเราจะเติบโต ไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน